สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำคลิป how to กันนะคะ ก็ how to คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปที่หลายๆคนขอมานั่นก็คือการใช้ฟิลเตอร์ ไอ จี สอง อันในคลิป Reels ใน ไอ จี นะคะ ก็จะทำยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่กล้องของฟิลเตอร์ ไอ จี แล้วก็เลื่อนไปตรงคำว่า Reels นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเสียงเพลง เลือกความยาววิดีโอ เลือกความเร็ว แล้วก็ตั้งเวลานะคะ วิดีโอก็จะมี สิบห้า วิ สามสิบ วิ หกสิบ วิ เราเอาเป็น สิบห้า วินะคะ แล้วก็จากนั้นให้เลือกเพลงได้เลย เพลงที่ทุกคนต้องการนะ เอาเราเอาเป็นเพลงนี้ กดเสร็จสิ้น แล้วก็ให้เรามาเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหมนี่ ปุ่มวิงวิงตรงนี้นะคะ เลือกฟิลเตอร์ได้จากตรงนี้เลย หรือว่าจะเลื่อนจากข้างๆก็ได้นะ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่เรามีในเครื่องนะคะ หรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ก็จะมีฟิลเตอร์เยอะมาก นี่ ฟิลเตอร์เยอะมากนะคะทุกคน ก็เลือกได้เลยนะคะ ตามต้องการนะ อ่ะ สมมติเราเอาเป็นฟิลเตอร์นี้นะคะ ก็กดที่หน้าจอหนึ่งที แล้วก็กดตรงตรงนี้นะคะ ตั้งเวลานับถอยหลังนะ แล้วก็กดถ่ายได้เลย เขาก็จะนับถอยหลังให้เรางี้นะคะ
So sweet, so sweet, so tight, so tight. I won't bite, uh-uh.
อ่ะ สมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ดูตัวอย่างนะคะ
So sweet, so sweet, so tight, so tight. I won't bite.
อ่ะ กดเสร็จ ก็เดี๋ยวเราจะขอลดเสียงของวิดีโอนะคะ เราจะได้อธิบายให้ทุกคนฟังได้ชัดๆนะคะ ก็พอเรามาที่หน้านี้แล้วให้ทุกคนสังเกตตรงด้านบนนะคะ ที่เป็นเครื่องมือขาวๆนะ ให้กดไปที่อันที่สามนะคะ ที่เป็นจุดวิงๆนะ ให้เราเลือกใส่ฟิลเตอร์ได้เลยนะคะ นี่ ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราใส่เยอะมากนะคะ นี่ แต่ว่ามันจะใส่ได้แค่บางฟิลเตอร์เท่านั้นนะคะ ทุกคน มันจะไม่สามารถใส่ได้ทุกฟิลเตอร์นะ ก็ถือว่าใส่ได้เยอะนะคะ นี่ เลือกได้เลยนะคะ ตามที่ทุกคนอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็น เอาอันไหนดี เอาเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้นะคะ ก็ให้เราแตะไปที่หน้าจอก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้เรากดถัดไปแล้วก็แชร์ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเขาอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะอ่านี่คลิปเราก็จะมาอยู่ที่หน้า ไอ จี ของเราแล้วนะคะ นี่กดตรงนี้ดูก็จะมีสองฟิลเตอร์แล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้คลิปของเราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราก็กดที่จุดสามจุด ลบออกจากตารางโปรไฟล์นะคะ คลิปของเราก็จะมาอยู่ในคลังวิดีโอของเราตรงนี้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะคะ ไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหน สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ทุกคนเราอาจจะพูดเร็วไป พูดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะคะ หรืออาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะคะ สามารถแบบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ